สวัสดีครับ ผมนู เอพีออโต้คาร์ครับผม Hyundai H1 ครับ เข้ามาใหม่อีกคันหนึ่งนะฮะ สีดำคันนี้คศสิบสามจุดสิบสี่ครับ สภาพดีครับ รถเดิมๆฮะ ไม่มีตำหนิฮะ สวยครับผม ราคาไม่แพงครับ เจ็ดเก้าเก้า อันนี้ เจ็ดเก้าเก้า นะฮะ ภายในสวยครับ สภาพดีมาก เดี๋ยวพาชมครับ อันนี้คศสิบสามจุดสิบสี่ ตรงรุ่นตรงปีก็จะต้องเป็นหน้ากระจังลายนอนนะครับ
การได้รำเมรัยรวมวงกับเพื่อนรู้ใจ
สีดำฮะพระเอกของฮุนไดครับ ต้องเป็นสีดำครับผม
จะหาสุขใดไม่มีเปรียบปลาน ลื่นรถบลันดีน้ำแข็งโซดาเคล้าอารมณ์พันก็เปิดประตูสวรรค์ชั้นโซดาบันแห่งวันเมา
อันนี้ก็ ล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วนะฮะ แม็กสิบเจ็ดในรุ่นแกนสตาเล็กครับยางปียี่สิบครับผม
เมา เพื่อนกินงาให้ที่เพื่อนรู้ใจนานๆเจออย่าเกรงใจโทอายเออน้ำมีดีกรีซื่อสัตย์ต่อเรา
ยางปียี่สิบฮะล้อแม็กสิบเจ็ดนิ้วฮะ แม็กลายนี้ก็จะได้รับความนิยมประมาณนึงนะฮะอยู่ในแกนสตาเล็กวี ไอ พี ครับผม
ดื่มน้ำอัมพันดื่มฝันอัมพรอ้อมลมชมดาวเดือดเด็ดบางรวงรวงพราว
สีดำฮะสวยเงางามครับ พาชมรอบคันครับ
มาลงมาเหล่าสมใจทุกคื
มาดูทางด้านท้ายกันบ้างนะครับ
น อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังเมาไม่พอแม้มรณาเพราะเรายังยืน
ก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยหลังนะฮะทุกคันนะครับ อันนี้ก็มีตกแต่งปลายท่อมาเพิ่มนะครับผม ปลายท่อนะฮะ ฝาท้ายก็จะมีกล้องส่องหลังครับผม
ท่านสนทรผู้ชิดบูรคัตยัดยืนอย่าขอบและคนอื่นๆล้วนเป็นตัวยืนสติเม
มีกล้องหลังนะครับ อ่า เดี๋ยวเปิดท้ายดูครับ
ไร แดงกันมาลำแผ่วมานั่งชนแก้วริมคลองบอกมีบลันดีสีทองก็มีบลันดองชุ่มใจ
เบาะครบนะฮะ สิบเอ็ดที่นั่งครับผม น็อตฝากระโปรงเดิมครับ
นักร้องดนตรีกีตาร์ชอนชามจะนำเราไปสุขาวาดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัยสหายสุรา
ไม่มีขยับนะครับ น็อตฝากระโปรงเดิม นี่ตะเข็บเดิมนะครับ ตะเข็บเดิม
เป็นคนง่ายๆ เหงาก็ช้างอ้างว้างก็สิง
นี่ฮะ เดิมทั้งสองฝั่งนะครับสภาพดีมากๆครับ
ถูกทิ้งก็ลีโอคำคืนนี้อยู่ว่าเพื่อนกับเมาเต็มที่ไปเลย
พร้อมใช้งานเลยครับคันนี้ สีสวยนะฮะ เงางามครับ
อารมณ์ในรถของแอลกอฮอล์โกเล้งยังมาไม่พอแม่มรณาเพราะเราจิต
มาดูภายในกันบ้างนะครับ เบาะเป็นเบาะหนังครับ สวยนะฮะทุกตำแหน่งนะฮะ
ท่านสุนทรผู้ทิศบูรพาจากยืนจากบอกและคนลาเอินเอินล้วนเป็นตัวยืนและชะนีเม
เบาะสวยครับ นี่ใส่จอขนาด
รา
สิบเก้า นิ้วมาด้วยนะฮะ
แดดลมลมแผ่วเรามานั่งชนแก้วริมคลองไม่มีบรันดีสีทองก็มีบรันดองชุ่มใจ
จอเพดาน จอเพดานสิบเก้านิ้วครับ มีจอหน้าจอ
นักร้องดนตรีกีตาร์ช้อนชามจะนำเราไปสู่ข่าวว่าดีรำไรเลี้ยงดวงฤทัย
จอหลังนะฮะ คันนี้นะครับเลขไมล์หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพัน
สายสุรา
กิโลครับ พวงมาลัยก็มี มัลติฟังก์ชันครับผม control วิทยุนะฮะ อันนี้ก็ใส่จอ Android มาครับ จอ Android ก็จะมาพร้อมกล้องส่องหลังนะครับ มีกล้องส่องหลังนะฮะ ภายในก็มีลายไม้ครับ สภาพพร้อมใช้งานนะครับ เบาะสวยทุกที่นั่งเลยครับผม เครื่องกันนะครับ เดิมๆฮะสวยๆครับ ฝาโปร่งไม่มีถอดนะฮะไม่เคยถอดนะครับ เนี่ย ตะเข็บเดิมหมดนะฮะ เครื่องยนต์เป็น เอ สอง นะครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าแรงม้าครับผม เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทเครื่องให้ฟังเสียงนะครับ เครื่องสตาร์ทนิ่งเลยนะฮะ นี่ครับ ไม่มีไอนะฮะ เครื่องดีนะครับไม่หลวมนะครับ พร้อมใช้งานครับผม ผมสรุปราคาให้เพื่อนๆฟังนะครับคันนี้คศสิบสามนะครับจุดสิบสี่นะครับเครื่องยนต์ เอ สอง นะฮะ เบาะครบสิบเอ็ดที่นั่งนะครับสีดำสวยๆนะฮะ เจ็ดเก้าเก้าครับผมราคาโปรโมชั่นเจ็ดเก้าเก้านะฮะ ต่างจังหวัดจัดส่งได้นะครับมีเทรลเลอร์มีสไลด์บริการนะครับ เอ่อกรณีซื้อผ่อนนะฮะยื่นเอกสารที่หน้าบ้านท่านได้ครับมีบริการรับเอกสารถึงหน้าบ้านท่านนะครับลูกค้าครับผม รับประกันไม่มีพลิกคว่ำไม่มีชนหนักนะครับการันตีเครื่องเกียร์หนึ่งปีครับผม เจ็ดเก้าเก้าครับไม่แพงครับผม ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อเข้ามาได้ตลอดนะครับ เอ พี Auto Car ครับเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้นะครับ เจ็ดเก้าเก้าครับไม่แพงครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
แก้ริมคลองไม่มีบาลันดีสีทองก็มีบาลันดองชุม